เออ เอาตีขาเร็วแอลตีขาก่อนพี่ศูนย์ดูพี่ศูนย์ดูอยู่ไปตีขาเลยเร็ว ตีขาเลย ตีขาเร็วอู้เก่งพี่ศูนย์ดูปุนพี่ปันปันก็ดู เอาตีขาอู้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอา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 
เออตีเป็นพี่ปันปันเขาดูอยู่แล้วพี่ปันปันเขาดูตีขาเลยเร็วตีขานะ ตีขาเยอะๆสิลูก อ่ะป่ะ มานี่เลยแอลมานี่แอลมาแอลมาทางนี้ แอลมานี่มาตีขามาเร็ว มานี่ ตีขาเลยเร็วเก่งนะเก่ง แอลเก่งนะ เอาตีขาเลยเร็ว เออ ตีขาลูก ตีขาเยอะๆ